สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่องรักสุขภาพอีกแล้วนะคะ ช่องของคนรักสุขภาพค่ะ วันนี้เอาสามเมนูอาหารเจนะคะ จากเต้าหู้ทำแบบง่ายๆกันมาฝากกันนะคะสำหรับคนลดน้ำหนักค่ะ เราไปเริ่มเมนูแรกกันเลยนะคะ กับเมนูนะคะ ผัดเต้าหู้พริกไทยดำนะคะ ข้าวโพดอ่อนค่ะ เราไปเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยนะคะ ซึ่งเราจะใช้นะคะ เต้าหู้แผ่นนะคะ หั่นชิ้นบางๆเลยค่ะ หลังจากนั้นหั่นขึ้นช่ายค่ะ เป็นท่อนๆนะคะ ตามด้วยหั่นด้วยข้าวโพดอ่อนนะคะ อยู่ประมาณสิบฝักค่ะ หั่นเฉียงๆค่ะ เพื่อได้ความสวยงาม หลังจากนั้นนะคะ เรามาเริ่มลงมือทำกันเลย เราจะใช้น้ำมันมะกอกนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ ตามด้วยเต้าหู้ที่เราหั่นไว้อะนะคะ ผัดค่ะ พอสุกนะคะ พอหอมนะคะ เหลืองๆหน่อยนึง ใส่นะคะ ในส่วนของข้าวโพดอ่อนลงไปเลยค่ะ หลังจากนั้นใส่ขึ้นช่ายที่เราหั่นไว้นะคะ ลงไปค่ะ ใส่น้ำลงไปนิดนึงนะคะ และใส่ซอสน้ำมันหอยเจลงไปนะคะ สูตรโลโซเดียม รวมถึงซีอิ๊วขาวสูตรโลโซเดียมนะคะ หลังจากนั้นผัดให้เข้ากันค่ะ ผัดจนข้าวโพดอ่อนสุกนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ให้เราใส่พริกไทยดำลงไปค่ะ หนึ่งช้อนชานะคะ และตามด้วยแครอทที่หั่นฝอยค่ะ แค่นี้นะคะ เราก็จะได้เมนูนะคะ เต้าหู้ แค่นี้นะคะ เราก็จะได้เมนูเต้าหู้ผัดข้าวโพดอ่อนพริกไทยดำเจแบบง่ายๆ และใช้ความรวดเร็วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเมนูที่สองกันค่ะ นะคะ พอบางๆค่ะ อย่างนี้นะคะ ลักษณะอย่างนี้ให้เป็นสี่เหลี่ยมค่ะ หลังจากนั้นค่ะ หั่นเห็ดเข็มทองค่ะ หั่นหั่นให้ เป็นท่อนนะคะ และตามด้วยหั่นพริกนะคะ หั่นแบบเฉียงๆค่ะ ทีนี้นะคะ เอาทุกอย่างเราไปล้างกันให้เรียบร้อยแล้ว เราก็จะใช้น้ำมันมะกอกในการปรุงอาหารนะคะ ก็ใช้ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะโดยประมาณนะคะ แล้วทีนี้นะคะ เราจะใช้พริกลงไปเลยค่ะ ทอดพริกพอหอมนะคะ และใส่นะคะ ในส่วนของเต้าหู้แข็งลงไปค่ะ ผัดผัดผัดนะคะ พอหอมแล้วก็ กรอบๆนิดนึงนะคะ แล้วจะใส่เจ้าเห็ดเข็มทองลงไปเลยนะคะ เห็ดเข็มทองเราไม่ต้อง ใส่น้ำเพิ่มเลยค่ะ เพราะจะมีน้ำออกจากเห็ดเห็นได้ไหมคะ นั่นแหละค่ะ ซึ่งตรงเราจะอาศัยความหวานจากเห็ดเข็มทองนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นเรา เราจะใช้น้ำมันหอยเจนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ซึ่งเราจะเลือกสูตรโลโซเดียมนะคะ และตามด้วยนะคะ ซีอิ๊วขาวเจนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ สูตรโลโซเดียมเหมือนกันค่ะ ให้เราแช่เห็ดหอมจำนวนสองดอกลงไปในน้ำก่อนค่ะ ตามด้วยนะคะวุ้นเส้นอีกหนึ่งห่อค่ะ แช่นะคะจนสิบนาทีนะคะ หลังจากนั้นเราเริ่มตัดกันเลยค่ะ โดยที่เราจะตัดวุ้นเส้นนะคะออกนะคะ เป็นชิ้นเป็นชิ้นชิ้นชิ้นนะคะ โดยที่ใช้กรรไกรตัดนะคะ ค่อยๆตัดนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้ตัดเห็ดหอมผ่าออกสี่แฉกนะคะ ตามด้วยนะคะ การผ่านะคะ ในส่วนของเต้าหู้นะคะ ผ่าเป็นสี่แฉกลักษณะอย่างนี้เลยค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ หั่นในส่วนของขึ้นช่ายกันนะคะ โดยที่เราจะต้องเก็บรากไว้ด้วยนะคะ แล้วก็หั่นขึ้นช่ายที่เหลือนะคะ เป็นท่อนๆค่ะ หั่นขิงแก่นะคะ จำนวนสามแว่นค่ะ ในส่วนของซอสหอยนางรมนะคะ ลำข้าวก็ได้นะคะ นิดนึง เอาเต้าหู้นะคะ ที่หั่นไว้ ใส่ลงไปค่ะ ผัดให้พอเหลืองๆนะ หน้ากระทะค่ะ เพราะว่าเราทำเป็นประมาณเป็นคลีนด้วยในตัวนะคะ ทุกอย่างนะคะ จะต้องแบบ โซเดียมโลโซเดียมทั้งนั้นเลยนะคะ เพราะบางทีผู้สูงอายุกินเจเนี่ยก็ต้องระมัดระวังหน่อยนะคะ นาบไว้นะคะ ในลักษณะอย่างนี้ ค่ะ เอาเห็ดหอมนะคะ ที่หั่นไว้ ใส่ลงไปค่ะ ผัดให้เข้ากันนะคะ พอหอมๆนะคะ สักครู่ หลังจากนั้นค่ะ ช่ายนะคะ รากขึ้นช่าย และขึ้นช่าย กันค่ะ ค่ะ ปิดกระทะ ฝาปิดอย่างนี้นะคะ ปิดไว้ อบไว้ประมาณห้านาทีค่ะ เสร็จไปแล้ว ค่ะ เป็นไงมั่งทั้งสามเมนูนะคะ ทำไม่ยากเลยนะคะ ลองไปทำกันดูสำหรับคนลดน้ำหนักทุกคนค่ะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปกับอาหารเจลดน้ำหนักค่ะ